สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์ ที่ 9 ถึง 13 มิถุนายน 2568 นะครับ ก็ จะเป็นการวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์ของเรา ซึ่งเราจะมีการวิเคราะห์กันอยู่แล้ว การวิเคราะห์นี้จะแผนนี้จะใช้ทั้งอาทิตย์ เป็นการวิเคราะห์ของผม ว่ามันมีโอกาสจะเกิดแผนตรงไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาก่อนเลย เรามาดู time frame week ก่อน จริงๆแล้วเนี่ย time frame week อะครับ ค่อนข้างปิดมาอย่างน่ากลัวเหมือนกันนะ ปิดไปถึงลงไปถึง 3,403 เนี่ย แล้วน้องทิ้งตัวลงมาอย่างแรง ลงมาค่อนข้างแรง แรงแบบไหน แรงประมาณสัก 10,000 จุด นี่คือวันพฤหัสกับวันศุกร์ ด้วยเนื่องด้วยมีข่าวครับ มีข่าวของทรัมป์ที่ขอจับมือ สงบเรื่องสงครามการค้า บอกว่าคุยกับทางสีจิ้นผิงแล้ว โอเค มีไปในทางทิศทางบวก คนเลยอุ่นใจ เลยเทขายทองคำ พอมาวันศุกร์มีการประกาศ non-farm non-farm ก็ดันดีขึ้นมาอีก ดีขึ้นมาอีก เป็นข่าวเขียวกดดันทองคำลงมาอีก น้องก็เลยกดมายับเลย ซึ่งถ้ามองแล้วดูนะครับ แท่ง week เนี่ยมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าถ้าทุกคนสังเกต แท่งเขียว แท่งแดงแท่งนี้ อีกแท่งหนึ่งเปิดเขียว อีกแท่งหนึ่งเปิดแดง อีกแท่งหนึ่งเปิดเขียว อีกแท่งหนึ่งเปิดแดง แท่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ปิดเขียว มองว่ามีโอกาสจะปิดแดงได้ แต่ดูแล้วว่าแดงเราจะเล่นแบบไหน ใน time frame 1 ใน time frame week เนี่ยยังเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ ถ้ามองใน trend line ตัวนี้ เส้นนี้กับอีกเส้นนี้ ค่อนข้างเป็นขาขึ้นอยู่ จุดที่น้อง ถ้าใน time frame week เนี่ย จุดที่น้องห้ามหลุดเลยเนี่ย บริเวณนี้ครับ 3195 ครับ <coughs> บริเวณ 3195 ครับ คือหลุด ถ้าหลุดเทรนหลุดตรงนี้มีโอกาสลงไปเจอกันข้างล่างๆเลย ลงไปเจอกันข้างล่างๆเลย อาจจะลงไป 3,001 อาจจะลงไป test หา 3,001 ได้ นะครับ หลังจากที่เราดู week แล้วเนี่ย เราลองย่อ time frame ลงมาเป็น day ถ้าในการวิเคราะห์รายสัปดาห์ผมจะใช้อยู่ประมาณสัก 3 time frame ก็คือ week day แล้วก็ 4 ชั่วโมง เพื่อดูใน time frame ใหญ่ๆ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นและจะเล่นประมาณไหน ตัวนี้ time frame week ไอ้ time frame day เนี่ย กดขึ้นเมื่อวันจันทร์เนี่ย ดีดตัวไปค่อนข้างรุนแรง เปิด gap ด้วยนะ เปิด gap ผมบอกเลยว่ามีการเปิด gap จาก ปิดตรง 89 เนี่ย ไปเปิดตรงบริเวณ 3,300 มี gap อยู่ตรงนี้ สิ่งที่จะต้องระวังสัปดาห์นี้คือ น้องมีโอกาสเปิด gap ลงมาปิด gap จากที่เขาเปิดเอาไว้ แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ถ้าลงมาปิด gap เล่นยังไง มีแนวไหนบ้าง เรามาสมมุติฐานแรกกันก่อนผมคาดการไว้ 3 สมมุติฐาน 3 สมมุติฐานนะ บอกก่อนว่า อันนี้เป็นการคาดการณ์ด้วยจาก 1 pattern 2 volume 3 ข่าว อันนี้นะ ถ้ามองจาก pattern เลยเนี่ย ใน Time Frame Day เนี่ย มีโอกาสจะเป็น Rising Wedge คือสามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมปากแคบ มันจะทำอย่างนี้ แล้วทิ้งตัว ถ้าเป็น Rising Wedge นะ บอกก่อนถ้าเป็น Rising Wedge มีโอกาสจะทำเป็นอย่างนี้แล้วทิ้งตัว แล้วมองยังไงได้บ้าง ถ้ามันเป็น pattern 1อันนี้ในเคสที่ 1 นะ เคสที่ 1 กรณีที่ 1 อันดับแรกเลยครับ ถ้าเป็น Rising Wedge เนี่ย ห้ามเลยนะ ปิดต่ำกว่า 3,300 คือมันต้องวิ่งอยู่ในเส้น trend line สีน้ำเงิน ต้องวิ่งอยู่ในเส้น trend line สีน้ำเงิน คือแนวรับแรกเนี่ย ผมมองบริเวณ 3,000 ถ้าไม่หลุดน้องจะเด้งขึ้นไป แนวให้ดูทีละแนวต้าน ผมมองว่าแนวต้านแรกอยู่ที่ 3,348 ซึ่งมันจะเป็นแนวต้านเดิมของ week ที่แล้ว มันจะต้องค่อยๆขึ้น จุดเปลี่ยนของ Rising Wedge เนี่ย pattern นี้นะ ต้องทะลุขึ้นไปบริเวณ 3415 คืออย่างนี้ ปึ้ง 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 ทะลุ 3415 ไป อันนี้มีโอกาสจะทำเป็นอีก pattern หนึ่ง อันนี้นะ แต่เดี๋ยวอีก pattern หนึ่งผมจะบอก แต่ถ้าสมมติไม่หลุด ไม่หลุด Rising Wedge มันมีอยู่ 3เขาเรียกว่า 3 คลื่นกับ 5 คลื่น ดูว่ามันจะทำกี่คลื่น มันทำคลื่น 1 ไปแล้ว คลื่น 1 คือตรงนี้ ตรงนี้บริเวณนี้ คลื่น 2 ตรงนี้ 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 คลื่น 3 อาจจะมาถึงแค่ตรงนี้ แล้วทิ้งตัวก็ได้ 1 2 3 แล้วทิ้งตัว อย่างนี้ก็ได้ หรือ ไม่ใช่ หรือจะ 5 คลื่น 1 2 3 2 3 4 5 แล้วทิ้งตัว อันนี้ต้องดูดีๆ ต้องดูดีๆ อันนี้ใน time frame ต้องบอกใน time frame day นะ ใน time frame day อาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ก่อน หรือ แล้วค่อยทิ้งตัว 3 คลื่นหรือ 5 คลื่น แล้วแต่เป็น rising wedge ได้คือเป็นสามเหลี่ยมปากแคบลงไปเรื่อยๆ มันจะยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆ ยก low ยก high ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นข้อสังเกต rising wedge นะครับ แต่ถ้าสมมุติ โอเค ไม่ใช่ล่ะ ทะลุทิ้งลงมา ตรงนี้ปุ๊บ เด้งขึ้นไป ทะลุ 15 ขึ้นไปได้ ทะลุ 15 ไปได้ มันมีโอกาสจะไปทำ reverse head and shoulder เขาอาจจะขึ้นไปทำไหล่ขวา ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยขึ้นไป นี่ตรงนี้ แล้วขึ้นไป อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ในกรณีที่ อันนี้ในกรณีที่ 2 นะ ที่หลุดจากตัวของ 3415 ไป หลุด pattern rising wedge ไปได้ น้องมีโอกาสจะเป็นอย่างนี้ จุดเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกครับว่า โอเค 3415 ทะลุไปแล้ว ไปเจอ 3465 ตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดที่เขาจะทำ reverse head and shoulder reverse head and shoulder จุดนี้ถ้าทำก็รอน้องย่อลงมาแล้วค่อยบีขึ้นไปนะครับ 2 กรณีแล้วนะ 2 กรณีแล้ว กรณีสุดท้ายที่ผมมองว่าอันนี้มันมาจาก2 pattern 2 กรณีแรกเนี่ยมาจากการทำ pattern ล้วนๆ แต่กรณีที่3เนี่ยครับ ผมมองว่ามันมาจากข่าว หลังจากที่1เนี่ย อเมริกากับจีนเนี่ย เขาเรียกว่าจับมือกันและจับมือกัน เมื่อวานมั้ง เมื่อวานมีข้อตกลงขายแร่หายาก rare earth ให้กับอเมริกา จีนขายให้อเมริกา ซึ่งผมมองว่าข่าวนี้แหละจะบ่งบอกว่าจีนกับอเมริกา เริ่มจะผ่อนคลาย กันแล้วนะ ผ่อนคลายความตึงเครียดเรื่องสงครามการค้าได้ เพราะอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ก็ประกาศว่าคุยกันแล้ว ครั้งนี้มาบอกว่าโอเค จีนยอมขาย rare earth ให้กับอเมริกา อเมริกาจะไปเยือนจีน และอเมริกาเชิญจีนกลับมาเยือนอเมริกา ซึ่งมันค่อนข้างจะ เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆกับเรื่องสงครามการค้า นักลงทุนก็เลยน่าจะมองว่าตัวนี้แหละน่าจะผ่อนคลายได้ แล้วอีกข่าวหนึ่ง มีอีก2ข่าว คือผมว่า เฟดน่าจะยังไม่ปรับลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ เนื่องด้วยตัวเลข Non-Farm ออกมาเป็นข่าวเขียว Non-Farm ออกมาดีกว่าคาดการเอาไว้เนี่ย ซึ่งมันก็กดดันทองคำ ยิ่งกดดันทองคำไปเนี่ย ยิ่งกดดันทองคำ ผมก็เลยมองว่าพวกนี้แหละมีโอกาสจะลงไปได้ลึก ลงไปได้ลึก แล้วอีกเรื่องหนึ่งผมว่าอเมริกายังไม่อยากมีสงครามภายนอกณตอนนี้ เพราะตอนนี้เขาเริ่มมี สงครามภายใน เขาเรียกว่ามีความไม่พอใจในประเทศเขา พอมีความไม่พอใจในประเทศเขาเนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้ อเมริกาไม่อยากมี อะไรจากต่างประเทศกดดันเพิ่ม เขาต้องเคลียร์เรื่องในประเทศให้ได้ก่อน ตอนนี้ก็ทะเลาะกับทรัมป์ก็ทะเลาะกับ ใครนะ อีลอน คนเริ่มออกมาไม่พอใจทรัมป์ที่ LA เรื่องเกี่ยวกับ การให้วีซ่านักเรียนอะไรเงี้ย คนอพยพหรืออะไรเงี้ย มันก็เลยมีเหมือนสงครามกลางเมืองย่อยๆนะครับ กรณีถึงผมได้บอกว่ากรณีที่3เนี่ยมันเกิดจากแรงข่าวล้วนๆ ถ้าในกรณีที่3เกิดขึ้นเนี่ย คือน้องจะต้อง ยืน ต้องทะลุ 3,000 ไป ต้องทะลุ 3,000 ไปเลยนะ ทะลุ 3,000 ไปเลย ทะลุ 3,000 ผมมองว่ามีโอกาสไปเจอกันบริเวณแนวรับแรกบริเวณ 3,265 3,265 แนวที่2คือ 3,300 3,000 ไม่ใช่ 3,300 3,220 และไม่ควรหลุด 3,290 ไอ้ 3,195 จุดเปลี่ยน ของใน Time Frame Week คือ 3,195 ห้ามหลุด ถ้าหลุดมีโอกาสจะลงไปได้ยับ ถึงอาจจะถึง 3,100 เลยได้ซ้ำไป แต่ที่ผมบอกว่า 3,200 3,220 เนี่ย มันคือ trend line ของ week trend line ของ week 3,265 ก็คือ trend line ของ week อีกอันหนึ่ง ซึ่งผมตีมา2เทรน ตรงนี้แหละอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน แต่ต้องดูนะว่าเช้ากระโดดแบบไหน 3,000 อยู่ไหม เมื่อ ปิดวันแล้ว 3,000 อยู่ไหม ไม่อยู่อาจจะดิ่งดิ่งหนักลงไปเลยก็ได้ครับ อาจจะดิ่ง นี้ แล้วดิ่งไปเลยก็ได้ มาเจอแนวรับนี้ ค่อยเด้ง ก็เป็นไปได้ เนื่องด้วยแรงข่าว แรง อะไรต่อมีอะไรค่อนข้างที่จะเป็นใจให้กับ ทอง ลง แต่มันยังมี pattern มาค้ำ มันมี pattern มาค้ำสอง pattern ที่น้องจะต้องทำ แต่อย่างที่บอกครับว่า เทคนิค บางทีแพ้ข่าว การทำเทคนิคเนี่ย หรือทำ pattern เนี่ย แพ้แรงข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ค่อยพิจารณาเป็นจุดๆ ดูเป็นจุดๆ สังเกตข่าวกันดีๆ พิจารณาเป็นจุดๆเลยนะครับ แล้วก็ การวิเคราะห์เนี้ย มันอาจจะต้องดู ศึกษาหลายๆอัน ว่ามันจะเป็นในทาง กรณีที่ 1 หรือกรณีที่ 2 หรือกรณีที่ 3 ค่อยๆเอามาประกอบกันแล้วค่อยๆเล่นรอดูได้ครับ หรือถ้าใครจะรอเล่นระหว่างวันเนี่ย ย่อ time frame ลงมา ย่อ time frame ลงมาแล้วเอาตัวเนี้ยไปพิจารณาเพิ่มเติม วันนี้ในการวิเคราะห์รายสัปดาห์ก็มีอยู่ประมาณนี้เดี๋ยว ถ้าใคร อยากจะได้บทวิเคราะห์ระหว่างวันเนี่ย มีอยู่ 2 ช่องทางก็คือเข้ามาอยู่ในคอมมูลายแทงนินจาก็จะมีบทวิเคราะห์ประจำวันให้ แล้วก็มาเจอกันที่ไลฟ์สดครับ ตอนเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ผมไลฟ์ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้วก็เข้ามาติดตามเข้ามาไลฟ์กันได้นะครับ มาเข้ามาดูกันได้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้วิเคราะห์กราฟก็เป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ข่าวให้กับทุกคนฟังต่อ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการวิเคราะห์